ค่ะ เพื่อนมารับ
อันกุ้งปูสิตื่นฉันบอกสุดฉัน
คน <laughs>
นั่นแหละ บอกนี่นาไม่ต้องซื้อแล้วเครื่องดื่มแต่เย็นซื้อไปแพ็คสี่นาทีบ่ได้มีน้ำแข็งนึกว่าแต่ประทันมาหอดนุดเด้
นี่นะคะ นี่นะที่ช้อน อุปกรณ์ช้อนกุ้งเออไปแล้ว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  ไปช้อนกุ้งกันไปเลย
ไปเลยใช่ไหม
น้ำลงเยอะมากนะคะเนี่ย เห็นสาหร่ายอย่างนี้จริงๆมันอยู่ในน้ำนะคะเนี่ย แล้วสาหร่ายมันก็โผล่ขึ้นมาก็จะมีหอยอยู่ใต้สาหร่ายอย่างเงี้ย เต็มเลย นี่นะจ๊ะหอย นี่ เต็มเลยนะคะ เต็มเลยเนี่ย เนี่ย
ไก่ย่าวตัวใหญ่ตัว
นี่นะนี่นะนี่นะดูนะคะเนี่ย เต็มเลย หอยเต็มเลยเนี่ย โอ้ยสะยะสะยะ เนี่ย เนี่ย รอบนี้เต็มเลยนะเนี่ย นี่ก็มีนี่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  นี่ก็ใช่เนี่ยเนี่ย เนี่ย ติดอย่างนี้ เนี่ยฝั่งนี้ข้างใต้นี้เต็มเลยนะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้โห โอ้ยตรงนี้เก็บหอยได้เป็นกะละมังเลยนะเนี่ยเดี๋ยวขอช้อนกุ้งก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยเก็บหอย นู่นแผนกเก็บหอย แผนกเก็บหอยนะคะแผนกเก็บหอย วันนี้ลมแรงมาก
ได้แล้ว
ช้อนกุ้งกันเด้อค่ะวันนี้ทะเลมันทะเลที่เดิมนะคะวันนี้มีอุปกรณ์แล้ว ช้อนไปที่สไลด์ จับยก ให้อยู่เป็นยวงๆอย่างนี้นะคะ
จะเก็บหอยไปด้วยไหม
มันก็จะขึ้นมาทั้งกุ้งทั้งหอย
ถ้าเป็นบ้านเรากุ้งมันก็จะจับอยู่จอกแหนอันนี้ก็จะจับอยู่กับสาหร่ายเนาะ
ใช่ นะคะ
โอ้โห
รู้สึกจะเริ่มช้อนเป็น
เริ่มเริ่มเป็นแล้วตัวนี้ ได้เยอะแล้วนะ
โอ
โอ้
้
ตัวเบ้อเร่อเลยป้า
โอ้
ดหมานหมานกุ้งมาเนี่ย
นี่
หมานกุ้งใหญ่
ได้หได้ทั้งปู
ปูปูใหญ่ก็มีด้วย เอาปูโอ้
อืมเนี่ย โอเค โอ้ โอ้เริ่มได้เยอะแล้วนะ
อ่าฮะ โอ้โหเริ่มเยอะแล้ว
นี่ ต้องแยกออกนะคะมันเวลาช้อนมันก็ขึ้นมาทั้งหอยทั้งกุ้งด้วยกันเลยอะ ดูนะคะเนี่ย นี่ ขึ้นมาทั้งหอยทั้งกุ้งเลย
พอแล้ววะไม่มีคนเก็บจ้าป้าเริ่มมีเยอะแล้วนี่กุ้ง
ก็นั่นดิมันมีคนช่วยช้อน เลือกเอาตัวใหญ่ๆนะ ขอถังหนึ่งเลยนะ เยอะมากอุ้ยตรงลึกๆนู่นทำไมไม่ไปอ้าวเยอะแยะเลย เป็นพวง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  มาเก็บจนตื้นๆอยู่ได้ ขี้เกียจเดินละสิ ขี้เกียจเดินขี้เกียจเดิน นี่แหละจ้าพากันมาเก็บหอยละ <laughs> มันหนัก มันหนักนะจ๊ะต้องลากเอา วันเอ้ย
อ้วนไปจ้อยเหมือนนี่ละ อ้วนลากหอย
เดินนะคะ หอยหอยหอย ดูมันมันขี้เกียจคือคือถ้าลงไปลึกๆก็มีหอยเยอะสองคนนี้เก็บอยู่ใกล้ๆฝั่ง โอ้ยโอ้ยอีกทีขอโทษ
มันมันไม่ใกล้ฝั่ง
ตอน
ใกล้แล้วเว้ย
ตอนเก็บเนี่ยน่าสนุกนะคะแต่ตอนลากตอนขากลับนี่คือ ทรมานไม่ว่าจะลากหอยอะไรไปลากหอยแมงภู่ก็ทรมาน
ปีนานี่ต้องเอาเที่ยวนี่ไปลากไว้ เอ่อ
เอ่อลากหอยนางรมเนาะ
รู้ว่าตั้งจะใส่กระดาษ กระดาษ ยายนาลินน่ะแล้วกลมบ่ได้คือยายหนูตอนยายหนูโกงด่าที่หมดมือก็ได้เด้
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนมือลากหอย ตอนเก็บนี่สนุกนะ เดี๋ยว อ่าทำนัดกันอีกแล้วนัดกันกินอีกแล้วพรุ่งนี้กินขน ขนมจีน น้ำเอสแปดเอสแปด
หน้าพังปานใดก็ยังบ่เข้าอยู่
เออหน้าพังเนี่ย
โอ้ยดีเนาะ
นี่แผนกเก็บหอยแผนกเก็บหอย
โฆษณาให้เขาหน่อย
มือถือตกน้ำเนาะไปหาไหนดูกุ้งเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ใส่ได้อีหยังใส่ให้ บักฮุ้งน่ะตำบักฮุ้งน่ะ
โอ้ยได้ถุงใหญ่อยู่เด้นี่นะ
เอาพริกไปแล้ว
แป๊บเดียวเองช้อนคนเดียว อันนี้นะคะลงไปช้อนกุ้งไม่ถึงชั่วโมงช้อนอยู่คนเดียว นี่อันนี้แผนกเลือก คนช้อนก็ช้อนคนเลือกก็เลือกแต่ตอนนี้น้ำขึ้นแล้วนี่นะคะที่ได้
ตัวใหญ่มาก
อุ้ย เนี่ยเอาไปกล้อยนะเขาเรียกอะไรนะก้อยกุ้งเหรอ
เออ มีผักแพรวด้วยนะคะ
สดๆเนี่ยนะ กินเบียร์ก็เลือกไปนะจ๊ะเนี่ย
เฮ้ยมันจะแข็ง
ก้อยนี่
ก้อย
มากินเด้อ
ซุ้มปลอบนี่
ซุปไปซุปบ่มีเลียดบ่มียาง
ซุ้มปลอบเอ้ยซุ้มปลอบ
ว้าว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 นี่นะฝีมือคนเดียว
แย่ ปลาร้าก็ได้ มีแต่มันไม่
อ่านี่นะคะฝีมือครั้งแรก ช้อนกุ้งเมืองนอกครั้งแรกนี่เด้อจานเนี่ยประมาณชั่วโมงกว่าข้างหน้าเดี๋ยวสองสองโลเนาะ
โอ้ แต่กูไปยืนเบิ่งกูยังเมื่อยดิ
เพื่อน เพื่อนรอกินนู่นน่ะ
แล้วไป
กินดิบนู่นน่ะรอรอรอกินกุ้งดิบมาตัก
อย่าเอา
อ่ะนี่นี่อ่ะลองกินลองกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเบียร์เอาเบียร์หาดก่อน
กิน
แล้วไป กูกำลังจะเกาเอาขวดนั้นนี่กรอกใส่ปาก ดูมันเอาปลาแดกมานึกว่า
โอ้ยเป็นไงคะเป็นไง
พี่ดาเอาน้ำปลาร้า
รีวิวหน่อยรีวิว
หวานจ้วย
ส้มตำมาสั่นกำลัง
ร้านช่วย
แต่ว่าก็สิเปลือกแข็งนิดหน่อย
จะจับยกใส่ปาก
อ๋อ
เฮ้ย ของ
โอเคไปแล้วนะคะกำลังเก็บตุเก็บของกลับบ้านแล้วเนาะวันนี้สนุก
เลยนี่อีก
ได้กินอาหารกับเพื่อนๆอาหารเยอะแยะเลยเนาะกินกับกินข้าวกับเพื่อนๆริมทะเลเสร็จแล้วไปช้อนกุ้งเก็บหอยเด้อ ได้ทั้งหอยทั้งกุ้งนะคะวันนี้
เอาถ่ายฝรั่งหน่อยฝรั่ง
<laughs> คนเก็บหอยบอกว่าเอาตัวน้อยๆเพราะว่าตัวใหญ่มันเป็นไข่มุก อันนี้หอยแบ่งกันแล้วนะคะคนละถัง ได้คนละถัง
อันนั้นอันนั้นของไผ่ของนกอ่ะ
เก็บหอยเสร็จแล้วก็เลยมานี่นะคะ มาเมืองที่อยู่ใกล้ๆกัน มันเป็นท่าเรือ ก็มีร้านไอศครีม ห่างจากที่เก็บหอยไม่ไม่เท่าไหร่นะคะ ตรงนี้ ร้านไอศครีมเล็กๆ เมืองฝรั่งก็จะชอบมีร้านไอศครีมริมท่าเรืออย่างนี้นะ ไม่รู้เมืองอื่นเป็นไหมแต่ที่เดนมาร์กเป็น
ได้เบียร์มาอีกแล้วนะ
นก พี่นก
เจ้ามานั่งใกล้ๆเจน
Det så jeg lige, de havde. Det tror jeg simpelthen ikke på, jeg har fået, siden jeg var stor dreng.
ต้องถ่ายให้สวยนะ วิดีโอเหรอ
อืม
Kan du huske? Du, du interesserer dig ikke for fodbold, det ved jeg.
ผัวภูมิใจผัวภูมิใจไหม
ของมักของมักก็ละของมัก กินดูสิ
มิวสิกหรือดึงดึงดึงเหรอโช
ดึงดึงอะไร
Ej, det er der også i håndbold.
ไอช็อกกี้ไอช็อกกี้
เดอะแก๊งนะคะ เดอะแก๊ง หาเห็ดหาหอยหากุ้ง
อีนี่ไม่ได้หาอะไรหรอกอีนี่ไม่ได้หาอะไรเมาอย่างเดียว
แม่แม่ครัว
Jeg boede i Kolding, da de virkelig var.
ถ้าไปทุกวันเดี๋ยวผัวไล่ออกจากบ้านนะคะ
ไอ้ไฮพี่ซีดเดี๋ยวเหลืออีกจะไปตกปู
เออเดี๋ยวเงินของออกเดือนแรกเขาสิเลี้ยงดี
แต่ดูก่อน ดูวันเวลาก่อนเนาะโอเค ไปแล้วบ๊ายบาย
เดือนนี้
อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะคะ
บ๊ายบายยัง
บ๊ายบาย